เมื่อวานนะครับพี่ชายผมได้ส่งมังคุดจากสวนมาให้ครับโดยให้สวนส่งมาที่นี่ครับ ก็เป็นสินค้าก็คือเป็นมังคุดสิบห้ากิโลส่งที่สระบุรีครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามังคุดที่ส่งปีนี้จะเป็นยังไงเพราะเนื่องจากว่าผมทำไมพูดคำว่าปีนี้จะเป็นไงเพราะปีที่แล้วครับมังคุดเน่าเกือบหมดกล่องครับหรือพูดง่ายว่ามันแข็งครับแบบเป็นไตหมดครับทั้งกล่องครับเดี๋ยวปีนี้จะมาดูว่ามังคุดมันจะแย่เหมือนปีก่อนหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการแกะครับ เนี่ยครับ เป็นมังคุด ที่ส่งมานะครับ นี่ครับนุ่มครับอ่าปีนี้ผ่านครับ แต่เดี๋ยวต้องมาดูในเรื่องของรสชาติครับว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้มังคุดที่ได้มาก็ถือว่าอ่า นุ่มหมดครับอ่านุ่มหมดครับ ปีนี้ได้ของดีกินครับอ่ะเดี๋ยวแกะดูนะครับนี่ฮะแกะง่ายครับ เนื้อก็รู้สึกยังฉ่ำอยู่นะครับเป็นมังคุดที่น่าจะเพิ่งเด็ดมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองชิมกันครับ อืม อืม โอ้ยเย็นชื่นใจครับ ลองอีกลูกหนึ่งครับให้รู้ว่าของที่ส่งมาดีจริงครับ อืม อืม ใช้ได้ครับ อ่ะลองแบบลูกสีดำนะครับ ลองหลายแบบครับไหนก็ลองนะครับนะฮะ ก็ นุ่มนะครับลูกมันนุ่มครับไม่แข็งเหมือนปีที่แล้วครับ ชื่นใจครับอ่ะเดี๋ยวลองลูกหนึ่ง ผมลองเอาแบบลูกเล็กเลยนะครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นไง โอ้ยอ่าเจอแล้วครับลูกเล็ก ลูกเล็กนี่รู้สึกว่ายังไม่แก่ครับ อ่า นี่ฮะยางยังมีอยู่เลยครับ ปัญหาเจอเหมือนกันครับนี่ฮะกินไม่ได้ละ กินไม่ได้ครับ อ่ะลองอีกลูกหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ยังพอบีได้นะครับแต่ลูกก็ยังถือว่ายังไม่แก่นะครับ นะยังไม่แก่ครับ ก็สรุปปีนี้ผมได้กินมังคุดถือว่าดีกว่าปีที่แล้วครับแล้วน่าจะเป็นมังคุดที่ อาจจะโดนคัดมาแล้วครับว่าให้ส่งประเภทว่าลูกสุกมาเพราะปีที่แล้วผมคอมเมนต์ไปครับ พี่ชายก็คงไปต่อว่ากับทางเจ้าของสวนครับ อ่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีอะไรเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูในช่องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ